รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับผม มาแล้วครับผมแชมป์คนใหม่ของเรายืนยิ้มนะฮะอย่างที่เธอยิ้มมาตลอดนะหลายๆวันที่อยู่กับเราน้องบิว
ค่ะ
บอกเลยว่ากลยุทธ์ของสาวคนนี้ในการกดและตอบนั้นไม่ธรรมดาจริงๆทำมาหัวหน้าทีมสตีลของเราเครียดเลย
โอ้โหตกใจเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าฝีไม้ลายมือเธอไม่ได้ละมุนละม่อมเหมือนกับหน้าตาที่น่ารักเลยใครกันที่จะเป็นคนต่อไปที่ลงไปเจอกับเธอ
อ่าฮะ
อวยพรให้โชคดีแล้วกันนะคะขอให้สนุกสนานกับการเล่นเกมในครั้งนี้ค่ะเอาเป็นว่าแรนดอมกันเลยค่ะ
เบอร์หนึ่งครับ
หยุดอยู่ที่เบอร์หนึ่งค่ะเอาคุณพี่นั่งก่อนค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึง
ชื่อน้ำค่ะ
พี่น้ำนะคะเป็นไงคะเห็นบิวถอดรหัสไวไหมคะพี่
ไวมากค่ะ
น้ำสู้ๆนะคะพี่ทำไม่ได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโชคดีค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณน้ำครับ เพิ่งมาเลย
ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณน้ำ
พนักงานออฟฟิศค่ะ
เป็นพนักงานออฟฟิศครับดู Davinci มานานยังครับคุณน้ำครับ
ค่ะ ก็ดูบ่อยอยู่ค่ะ
ดูบ่อยอยู่นะ
ค่ะ
ทุกคนบอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยถอดรหัสง่ายๆ20 วินาทีดูเหมือนมีเวลาเยอะ
เหมือนเหลือเฟือ
แต่พอมาอยู่ที่นี่เผลอแป๊บเดียวครับผม
<laughs>
ไปไม่ถึงกดไม่ทันกันเยอะหรือว่าถอดรหัสกันไม่ได้แต่มาแล้วก็ต้องสู้เต็มที่นะคุณน้ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปต่อไหมครับน้องบิว
พร้อมค่ะ
พร้อมครับงั้นเราไปกันเลยครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์2ค่ะทีมสตีล
คุณแพรกดแล้วนะครับ
คุณแพร
bye bye เรียนให้สนุกนะ
โอ้โหทำได้คุณแพรมาเลยค่ะ4พยางค์นี้ค่ะ
ค่ะห้าแยกลาดพร้าวค่ะ
ห้าแยกลาดพร้าว ถูกต้องครับ ภาพแรกภาพของน้องแอร์นะครับแต่ถ้าเกิดนับดีๆมีทั้งหมด5แอร์ใส่คำว่ายกจากภาพที่2เข้าไปเป็น5แยกและ
ค่ะ
bye bye เรียนให้สนุกนะก็คือคุณพ่อกำลังลานั่นเองลาเด็กก็ใส่ดอเด็กเข้าไปเป็นลาดและมะพร้าวมาแต่ครึ่งท้ายมาแค่พร้าว5แยกลาดพร้าวรับไป
ค่ะ
2,000 ครับ
และอีกหนึ่งร้านชำของดีน่าในสาขาของคุณแพรนะคะก็รับไปอีกเซตเช่นกันสำหรับ gift set ของดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันรับอีกแล้วค่ะ โอ้โห
จริงๆผมทำรายการนี้เนี่ยผมควรจะเก่งภาษาไทยขึ้นเยอะมากนะ
ค่ะ
แต่ยิ่งผมทำไปนานๆผมยิ่งสับสน
ยิ่งงง
ยิ่งงงเพราะว่าเจอดาวินชีหลอกอยู่ทุกวันหลอกอยู่ทุกสัปดาห์นะฮะอาทิตย์ละ5วันจริงๆมาลุยกันต่อครับเหลือคนละ
ค่ะ
8,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับใครได้ไปนะครับกลับขึ้นมาที่ 10,000 ต่อ 6,000 ดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ คุณเบิร์ตครับเบอร์ 6 10 วินาทีครับ
เบอร์6 ค่ะ
บิวครับ
ยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟัน <laughs> ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับยันสีฟ้าแต่ว่าไม่เอาโทตัดไม่โทออกไปยันสีฟ้าหวนกลับยาสีฟัน 10,000 ต่อ 6,000 ครับ เอาล่ะคุณน้ำครับ
ค่ะ
เป็นเวลาที่เราต้องสู้แล้วครับ 6,000 1,000 นะครับ
1,000ค่ะ 1,000ค่ะ
มาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับถ้าเกิดคุณน้ำดึงกลับไปได้นะครับจะขึ้นตามที่ 7,000 ต่อ 9,000 2,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ
เบอร์2
บิวครับ
มวยสากลค่ะ
มวยสากลถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของขอบโต๊ะที่มีความมนนะฮะก็มนภาพที่สองน้องสาภาพที่สามกรวยนะฮะมนสากรวยมวยสากลรับอีก 2,000 ครับ 11,000 ต่อ 5,000 ครับ คุณน้ำครับสู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ค่ะ
1,000 ครับมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง สู้เขานะฮะคุณแพรตอนนี้มีคุณแพรกับคุณน้ำนะฮะที่จะกดกันอยู่เรื่อยๆเมื่อกี้คุณเบิร์ตก็ได้ไปแล้ว
ก็มาเหมือนกันค่ะใช่
เรียบร้อย 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์รหัสภาพมาครับ
เบอร์4ค่ะ
เบอร์ 4ทีมสตีลน้องบิวครับ
ทีมสตีล
แมงมุมค่ะ
แมงมุมค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพแรกนะฮะภาพของเหล่าแมลงภาพที่สองก็คือชี้ไปที่มุมของกล่องแมลงมุมแต่ภาพสุดท้ายบอกว่าเอาลอลิงออกไปเหลือแมงมุม
กล่อง
12,000 ต่อ 4,000 ครับ
คุณน้ำสู้ๆนะ
ย
ขอบคุณค่ะ
ังเหลือ 16,000 นะครับยังเหลือเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปยังไงต่อคุณน้ำครับ
ขอ 1,000 ก่อนค่ะ
1,000 ได้เลยครับผมมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะฮะใน scoreboard นะครับเหลืออยู่ทั้งหมด 16,000 ไม่รู้ล่ะถ้าเกิดน้องบิวสามารถรักษาไว้ได้หมด
ค่ะ
แล้วสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้คุณน้ำได้และเป็นแชมป์สมัยที่2คุณจะบวกไปอีก 16,000 แชมป์2สมัยกับเงินสะสม 32,000 นี่
สวยงามเลย
สวยงามจริงๆเรามาดูครับเพราะว่าคุณน้ำเองก็ยังมีโอกาสอย่างแน่นอน 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์รหัสเสียงมาครับ
อวัยวะฟอกอากาศถูกถ่างออก อวัยวะฟอกอากาศถูกถ่างออก อวัยวะฟอกอากาศถูกถ่างออก
นิดเดียวเองคุณน้ำคุณบิวครับตอบครับ
ปอดแหกค่ะ
ปอดแหกถูกต้องครับ อวัยวะฟอกอากาศก็คือปอดนะฮะถูกแยกออกก็คือถูกแหกออกนั่นเองหรือปอด
ค่ะ ค่ะ
แหกตอนนี้นะครับคุณบิวขึ้นนำแล้ว 13,000 ในขณะที่คุณน้ำ เหลือ 3,000 สู้เท่าไหร่ครับคุณน้ำ
2,000 ค่ะ
2,000 นะครับมา
สู้ๆค่ะ
2,000 จากคุณน้ำและอีก 2,000 จากคุณบิวนะครับรวมกันเป็น 4,000 ตรงกลางนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณน้ำสามารถดึง 4,000 นี้กลับมาได้จะขึ้นตามที่ 5,000 ต้องดึงกลับมาให้ได้ไม่อย่างนั้นข้อหน้า หมดหน้าตัก 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ คุณแพรมาแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ
คุณน้ำครับ
สถานะค่ะ
ถูกต้องครับ
นี่
เยี่ยม ภาพแรกคือภาพของสระนะครับส่วนภาพที่2เป็นภาพที่บ่งบอกถึงฐานะคนรวยและ
ค่ะ
คนจนสถานะกลับมาที่ 5,000 ต่อ 11,000 ครับ รอดพ้นไปจาก safe zone แต่ขอให้ทำได้อีกหนึ่งข้อแต่จะได้สบายๆนะครับเรามาดูกันว่าน้องบิวจะสู้เท่าไหร่มี 11,000 ครับคุณน้ำมีอยู่ 5,000 สู้เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000 ครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง และคราวนี้ครับถ้าเกิดคุณน้ำดึง 4,000 นี้ไปได้ขึ้นตามมาติดเลยทีนี้แต่ถ้าปล่อยหลุดไปกลับเข้าสู่โซนอันตรายอีกครั้งเรามาดูกันครับว่าคุณน้ำจะทำได้หรือเปล่า Davinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์รหัสเสียงมาครับ
เทน้ำใส่พิชนาธ เทน้ำใส่พิชนาธ เทน้ำใส่พิชนาธ
บิวครับ
รถเมล์ค่ะ
รถเมล์ ถูกต้องครับ คุณน้ำเกือบแล้วเมื่อกี้
อืม
นิดเดียวเองเทน้ำใส่พิชนาธเทน้ำก็คือการรดน้ำนั่นเองใส่พิชนาธก็คือน้องเมย์พิชนาธรถเมย์กลับขึ้นมานำครับที่ 13,000 ต่อ 3,000 ครับ กลับสู่ สภาวะเมื่อสักครู่ที่เราสามารถดึงกลับมาได้ครับคุณน้ำ
1,000ค่ะ
ฮะ
1,000 ค่ะ
1,000 เลย
หนึ่งไม่ 2,000 นะ 1,000 โอเคมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนี้นะครับคุณน้ำต้องดึงกลับไปให้ได้นะฮะจะได้ขึ้นตามที่ 4,000 ต่อ 12,000 แต่ถ้าปล่อยหลุดไปต้องหมดหน้าตักนะครับ 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 1 พยางค์1 พยางค์รหัสภาพมาครับ
เบอร์8ค่ะ
เบอร์ 8 กดไปแล้วคุณบีนะครับ
คุณบีค่ะ
10 วินาที3 2 กดไหมฮะ ไม่กดครับน่าเสียดายจริงๆคุณบีครับ
ไม่กดค่ะ มาเลยค่ะคุณบีคะ1พยางค์
Noise ค่ะ
Noise
นี่
ถูกต้องครับผม รับไปอีก 1,000 นะครับสำหรับคุณบี
ค่ะ ถูกต้อง
นี่ก็เป็นอีกคนที่กดหลายครั้งเหลือเกิน
นี่ไงคะแล้วก็จะตั้งร้านอีกหนึ่งคนแล้วเพราะว่าได้รับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ
ภาพแรกและภาพสุดท้ายนะครับคือภาพของจมูกที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า nose นะครับสะกด
ค่ะ
N O S E แต่ว่าถูกแบ่งครึ่งเอาไว้ก็เลยกลายเป็น N O มาก่อนนะฮะและภาพที่2เป็นภาพของการ I ซะงั้นก็
ไอ
N O I ตบท้ายด้วย S E อ่านว่าหรือออกเสียงว่า noise สุดยอดครับ เกือบจะรักษากันไว้ได้นะครับ 16,000 ตอนนี้เหลือ 14,000 ก็ยังถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวแต่ปัญหามีอยู่ว่า คุณน้ำทำไมไม่กดเมื่อกี้เห็นมือจะไปแล้ว
คือมันได้แล้วอยู่ๆมันก็
มัน
หายไปหายไป
ช็อตจริงๆเห็นแล้วแบบไปแล้วไปแล้วด้วยอ่ะ
ค่ะ
คือแบบตื่นเต้นนะคะ
แต่ว่ามันติดน่าเสียดายไม่เป็นไรครับหมดหน้าตักไม่ได้หมดโอกาสนะครับคุณน้ำครับ
<laughs>
สู้ๆครับหมดหน้าตักคุณน้ำครับ รวมกันเป็น 4,000 ตรงกลางดึงกลับไปได้ครับขึ้นตามที่ 4,000 ต่อ 10,000 แต่ถ้าน้องบิวปิดจ็อบได้เอง แชมป์สมัยที่ 2 พร้อมกับเงินสะสมอีก 14,000 บาท 4,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของคุณน้ำ Davinci ขอ 3 พยางค์3 พยางค์รหัสภาพมาครับ 4,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของคุณน้ำ ดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ บิวครับ
วิบากกรรมค่ะ
ถูกต้องครับ และแล้วก็ปิดจ็อบจนได้นะครับกับ2รหัสภาพนี้ภาพแรกมอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์ประเภทวิบากก็วิบากและภาพที่2กรรมวิบากกรรม ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่2พร้อมกับเงินสะสมอีก 14,000 ครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณน้ำครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บไปอีก 14,000 น้องเชียร์ตอนนี้นะครับน้องบิวของเรานะครับแชมป์2สมัยพร้อมกับเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น
โอ้โห
30,000 บาทครับ
ว้าว แม่เงินสะสมงดงามเหมือนหน้าตาเลยนะคะ แต่เอาเป็นว่าอย่าให้เขาได้สะสมแบบประสบการณ์แล้วก็ความเก่งกาจมากไปกว่านี้รีบไปหยุดเขานะคะ จะเป็นใครที่เป็นคนไปหยุดเธอได้หรือไม่ก็ไม่ทราบแรนดอมไปดีกว่าค่ะ หยุดอยู่ที่
เบอร์ 4 ครับ
เบอร์ 4นะคะ คุณองุ่นสวัสดีค่ะโอ้ต้อนรับอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะกลับมาครั้งนี้
ก็กดยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
ยังไม่ได้ตอบ เรามีประสบการณ์แล้วนะ ตอนนี้พร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมนะ สู้ๆนะคะ คุณองุ่น
ค่ะ
ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
สวัสดีครับคุณองุ่นครับ วันนี้ยังไม่ได้ตอบเลยแต่ว่าก็สตีลไว้แล้ว 2,000 นะครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณองุ่นครับ
ก็ทำหลายอย่างค่ะเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็ภาษีค่ะ
ทำหลายอย่างจริงๆตอนนี้ได้บินบ้างไหมครับ
ก็มีบินอยู่เรื่อยๆค่ะ
มีบินอยู่บ้างนะครับผมแต่วันนี้มาอยู่กับดาวินชีของเราก็
ใช่
ถือว่าผ่อนคลายแบบว่า
หรือเปล่า
สามารถนะฮะหารายได้ได้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าเล่นกับน้องคนนี้
<laughs> ได้
จะเป็นการผ่อนคลายหรือการสร้างความเครียดให้กับตัวเองไม่ต้องเครียดนี่คือความสนุกกันที่
จะผ่อนคลายหรือเปล่า
Davinci เกมถอดรหัสแต่เราแค่มี Pocket Money ให้ ถ้าคุณถอดรหัสของเราได้เท่านั้นเองบิวครับ2สมัยแล้วรู้สึกไงบ้างเห็นแบบว่ามีนวดหัวอยู่บ้าง
ก็แอบตึงเครียดนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบบางทีก็แอบถอดรหัสไม่ได้บ้างก็มีแจกคะแนนบ้างค่ะวันนี้ใจดี
แจกกันเยอะนะคะ
อยู่บนแท่นสตีลรู้สึก relax กว่าไหม
relax กว่าเยอะเลยค่ะเพราะว่าพอมายืนตรงนี้มันก็ค่อนข้างแบบว่าเหมือนต้องคิดทุกข้อให้ได้แต่ว่าพออยู่บนแท่นก็จะแบบอ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรชิลๆอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมไม่ได้ฉันก็ไม่กดแต่อันนี้ไม่กดไม่ได้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่กดอีกคนหนึ่งเขาอาจจะกด ถูกต้อง ช่วงดีด้วยคุณองุ่น
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม
โอ้โหถึงเลย
พร้อมมาก พร้อมจริงๆยิ่งพร้อมแล้วเราก็ต้องยิ่งไปครับผมใส่ไปครับคนละ 10,000 และสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลางครับ ใครได้ไปขึ้นนำ 12,000 ต่อ 8,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ ทางสุดท้ายแล้ว ทางสุดท้ายแล้ว แชมป์ครับ
ลาสเวกัสค่ะ
ถูกต้องครับผม แปลให้เสร็จสรรพนะครับทางสุดท้ายแล้วก็คือ last way และน้องโฟกัสมา ครึ่งหลังก็มาแต่กัส Las Vegas นะครับขึ้นนำครับ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับสำหรับน้องบิวนะครับ 12,000 ต่อ 8,000 ถือว่าให้คุณองุ่นได้อุ่นเครื่องก่อนกันแล้วกันแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับไว้ติดตามคู่นี้กันได้ใหม่นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ